ฟังธรรม ต้องเคารพธรรม ตราบใดที่เฮายังระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ ในเมื่อนั้นเฮาก็ต้องเคารพธรรม การฟังธรรมะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับจิตใจของมนุษย์ทุกคน การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสได้ว่ากิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอย่างยิ่ง เกิดได้ยาก ไม่เหมือนสัตว์เดรัจฉาน เช่นมดแมลงเป็นต้น เกิดได้มาก ไม่เหมือนมนุษย์เรา เกิดมาก็พิการบ้างอะไรบ้าง หลายๆอย่าง บางคนอยากได้ลูกอยากได้เต้าก็ไม่มี นี่เรียกว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นเรื่องยาก พระพุทธเจ้าว่าเกิดแล้วมันเป็นลาภ เป็นลาภอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ประเสริฐ เกิดมาแล้วเราจะทำอะไร ทำความชั่วหรือจะทำความดี ความชั่วเป็นอย่างไร ความดีเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้เป็นนามธรรมทั้งหมด ความชั่วก็เป็นนามธรรม ความดีก็เป็นนามธรรม แล้วใครเป็นผู้รับความชั่วกับความดีตรงนี้ ก็คือนามธรรมอีก นั่นเรียกว่าใจ พระพุทธเจ้าที่ว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเกิดก่อน มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประธาน มีใจประเสริฐที่สุด สำเร็จแล้วด้วยใจ เราทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง สำเร็จอยู่ที่ใจ ทำความชั่วก็ช่าง ความดีก็ตาม ความดีอย่างเช่นเรามาทำวัดสวดมนต์ไหว้พระ ฟังเทศน์ฟังธรรม เจริญภาวนา ใจก็มีความสุขความเจริญ ความชั่วที่เคยทำมา มาวัดก็ไม่ได้ทำ นี่เรียกว่าเพิ่มกุศลขึ้น ละชั่วทำดี ดังที่ว่าสัพพปาปัสสะอกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม และสจิตตปริโยทัปปนังการทำจิตของตัวให้สะอาดบริสุทธิ์ เอตังพุทธานาสาสนัง ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านตรัสไว้อย่างนี้ ไม่มีศาสดาองค์ไหน ที่สอนแตกต่างกันไป สอนเหมือนกันหมด จะว่ากกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมอริยเมตโย ก็สอนเหมือนกัน สอนเรื่องละชั่วทำดี สอนเรื่องความเป็นจริงของโลกของชีวิต เรามาสวดอยู่เนี่ย เรามาทำวัดสวดมนต์ เรามาฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่นี่ เราไม่ได้สวดเปล่าๆ อย่ามาสวดเฉยๆ ไม่ได้สาระประโยชน์อะไร สวดก็ต้องพิจารณาด้วย สัมเพสังขาราสัพเพสังขารานิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมานัตตา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เราต้องพิจารณาลงตรงนั้น ไม่ใช่ว่าสวดเป็นนกแก้วนกขุนทองเฉยๆ บางทีอาตมาก็พาสวดแปลบ้างไม่แปลบ้าง ถ้าเรารู้คำแปลแล้วเราสวดไม่แปลก็ได้ สวดคำแปลเพราะว่าอยากจะให้รู้คำแปลว่ามันแปลว่าอะไร ที่แปลนี้ไม่ได้สวดเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ความวิเศษวิโสอะไร ความศักดิ์สิทธิ์ที่วิเศษวิโสก็คือในจิตใจของเรามันวิเศษไหม ถ้าจิตใจไม่วิเศษ จิตใจไม่ดี จิตใจเศร้าหมอง จิตใจมีความมืดดำกำตาอยู่ตลอดเวลา ไปอยู่ที่ไหนไปอ้อนวอนร้องขอที่ไหนก็ไม่มีสาระประโยชน์อะไร เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไร มีแต่เราเท่านั้นที่ช่วยตัวเอง สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงแค่เรื่องภายนอก แต่สาระสำคัญที่จะพานำไปสู่สุคติหรือทุคติได้หรือปรโลกได้ ก็คือใจตัวเดียวกรรมของเรา กรรมดีหรือกรรมชั่วเท่านั้น กรรมชั่วคือสิ่งที่มืดดำมืดบอด สิ่งที่ลามก สิ่งที่มืด สิ่งที่เกาะเกี่ยวจิตใจของบุคคลนั้นๆให้ตกต่ำลงไป เราต้องสังเกตอยู่ที่จิตใจของเราว่า แต่ละวันแต่ละคืนจิตใจเรามันตกต่ำมากน้อยขนาดไหน จิตใจเราเป็นยังไง จิตใจเราเป็นอย่างไร จิตใจมันทุกข์มันร้อนมันรนไหมแต่ละวันแต่ละเวลา แต่จิตใจมันมืดมันบอดมันไม่มีความสุขมีแต่โทสะโลภะโมหะ อยู่เต็มหัวใจอยู่เราก็ต้องพยายามชำระสะสาง พยายามเรื่องจิตของตัวให้ไปสู่คุณงามความดี ความดีความชั่วเราก็ต้องวัดดูว่าอันไหนมันมากกว่ากัน ถ้าความดีมากกว่าก็พยายามทำความดีให้มากขึ้นไป จนถึงที่สุดแห่งทุกข์ ถ้าความชั่วมันมากกว่าเราก็ต้องพยายาม ละชั่วลงไปเสริมคุณงามความดี เพิ่มเข้าไปความดีอันไหนยังไม่ทำก็พยายามทำ ทานศีลภาวนาทานก็คือการให้ ให้อะไรนะให้อภัยให้ธรรมให้วัตถุ วัตถุ อภัย ธรรม สามตัวนี้ไม่ใช่ตัวบุญ แต่จะเป็นบุญหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับจิตใจเราเป็นสำคัญ ให้วัตถุแล้วใจไม่เป็นบุญมันก็ไม่เป็นบุญอย่างเช่นวัดนี่แหละยกตัวอย่าง วัดนี้ไม่ใช่ตัวบุญ แต่เป็นสถานที่ทำให้เกิดบุญเป็นสถานที่ทำให้เราจิตใจสงบร่มเย็นเป็นสุข มาเจอบุคคลทั้งหลายมาเจอหมู่พวกทั้งหลายมาเจอเพื่อนสหธรรมิกทั้งหลายที่ได้ศึกษาได้ปฏิบัติได้เรียนรู้ธรรมะ ก็มีความสุขความเจริญมาสวดมนต์ก็มีความสุข สิ่งนั้นก็คือบุญเกิดขึ้นแล้วในจิตใจของเราเราสวดมนต์แล้วจิตใจเราเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเราก็ต้องพิจารณาตรงนั้น บางคนสวดมนต์ไปเป็นทุกข์สวดนานจัง สวดอะไร บางคนไม่รู้เรื่อง ก็มืดก็บอดก็เป็นทุกข์ สวดเพื่อจะ สร้างกุศลให้ถึงพร้อม เจริญกุศลให้มากขึ้น ชำระบาปของตัว บาปกรรมเก่าที่เคยทำมามันแก้ไขไม่ได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือเพิ่มคุณงามความดีเข้าไปให้มันมากๆถ้าเพิ่มคุณงามความดีมากๆแล้วจิตใจสะอาดขาวขึ้นมากเหมือนน้ำ ถ้าน้ำมากขนาดไหนสิ่งสกปรกโสโครกเราไปชำระล้างออกไปมันก็สะอาดขึ้นนี่น้ำมากกว่า ถ้าหากว่าสิ่งสกปรกมันมากกว่าน้ำเราน้ำไปสาดเอาไปเทใส่ขันเดียวมันไม่พอสิ่งสกปรกก็มากขนาดนั้นยิ่งทำให้สกปรกไปอีกก็ได้ นี่คือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับจิตใจของเราต้องพิจารณา เราสวดเมื่อกี้ว่ากุศลธรรมะอกุศลธรรมา ก็คือธรรมแปลออกมาแล้วตาม ความหมายก็คือกุศล กุศลคืออะไร กุศลคือสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นภายในใจของเรา เช่นความสุข นะ เป็นกุศล ที่เกิดจาก การประพฤติปฏิบัติ กุศลธรรมาธรรมที่เป็นกุศล สิ่งที่ทั้งหลายที่เราทำเช่นสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนา นี่เรียกว่ากุศลธรรม อกุศลธรรมาธรรมที่เป็นอกุศล เช่นอะไร ความมืดความบอดความชั่วช้าลามกโลภโกรธหลง สิ่งเหล่านี้เรียกว่าอกุศลธรรมา คือธรรมที่เป็นอกุศล แล้วอัพยากตาธรรมา คือสิ่งที่ไม่เป็นอกุศลและไม่เป็นกุศล ใจเป็นกลางๆไม่ติดกับอะไร อัพยากฤตธรรม นี้เราต้องรู้ความหมาย ปัญจขันธารูปขันโท เวทขันธ์ห้า ท่านว่าขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนอะไร มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา รูปเราได้พิจารณา เราสวดบ่อยมาก รูปังอนิจจัง รูปังอนัตตา รูปไม่เที่ยง รูปไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เราก็ต้องพิจารณาตรงนั้น ถ้าหากว่าเราไม่ได้ยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน ทิฏฐิมานะ อัตตาตัวตนมันก็เบาลง เขามาว่าเขามาด่าเรา เขาก็ด่าร่างกาย เขาไม่ได้ด่าเรา เขาด่าร่างกาย ไอ้อูฐไอ้ลา เขาด่าร่างกาย เอ๊ะ มันใช่ตัวเราไหม ไม่ใช่ เราจะไปโกรธทำไม เราก็เฉยเสีย เขาด่าเรา เขาไม่ได้ด่าเรานี่ เขาด่าร่างกาย เดี๋ยวร่างกายนั้นก็แตกสลายไป นี้ถ้าหากเราว่าเข้าใจตามความเป็นจริงแล้ว เขาว่าอย่างไร เราก็จะไม่มีความหวั่นไหวในจิตในใจ เว้นแต่ควรที่จะแนะนำ คนที่มันมาว่าเราให้อุบายให้ธรรมะเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าคนนั้นมันไม่ สามารถที่จะเป็นสาระประโยชน์อะไรต่อไปก็เฉยเสีย นี่ก็คือความเป็นจริง ให้เราทั้งหลายได้พิจารณา พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านสอนลงมาที่ อริยสัจ อริยสัจก็คือความจริงอันประเสริฐ ทานศีล สิ่งเหล่านั้นเป็นบันไดให้ก้าวมาสู่ความจริงความ แน่นอน ของโลกของชีวิต หลักใหญ่ก็คืออริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ อะไรมันเป็นทุกข์ กายใจนี่คือตัวทุกข์ มันเป็นทุกข์ เราก็ต้องพิจารณาลงตรงนั้น สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์อะไรมันเป็นเหตุ ก็ต้องดูพิจารณาดูว่าอะไรมันเป็นเหตุให้เกิด ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธความดับทุกข์ แล้วก็มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อันนี้เป็นธรรมะที่ละเอียด เป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง เราทั้งหลายอาจจะไม่เข้าใจ จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม สิ่งที่เราสวดมารูป ไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง พิจารณาแค่ตรงนั้นก็ได้ อย่างชีวิตของเราเกิดมาตั้งแต่เด็กน้อย หนุ่มสาวแก่ แล้วก็แตกสลายไป นี่เป็นเรื่องของร่างกาย ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอะไร แต่สิ่งที่จะติดตัวเราไป สิ่งที่จะนำพาไปไปสู่ภพนั้นภพนี้ ไปสู่ภพอบายภูมิสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย ก็คือจิตใจเท่านั้นเป็นผู้สร้างเอา เป็นผู้ทำเอา เราต้องสังเกตจิตใจดูว่าจิตใจเราเป็นอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นดับไป อารมณ์ทั้งหลายที่มีอยู่ในจิตในใจที่ติดจิตติดใจของเรานั่นแหละคือตัวภพของเรา ตัวที่จะไปเกิด ตัวที่จะไปจุติที่เคลื่อนออกไป สร้างภพ ถ้าเรายังไม่เบื่อในการตายการเกิด เราก็สร้างภพให้กับตัวเองที่ดี เราจะเลือกภพอะไร เราเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เทวดาหรือพรหมหรือ มนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานหรือ เราจะเป็นอะไร เลือกได้ที่จะเป็น เราปรารถนาเวลาเราทำบุญเราปรารถนาเนี่ยให้ปรารถนาให้ถึงความพ้นทุกข์ ไม่ต้องไปปรารถนาอะไรหรอก ไปให้ปรารถนาเรื่องความพ้นทุกข์ อย่าไปปรารถนาถึงสิ่งที่เป็นกิเลสตัณหา เพราะว่ามันมีนิทานตำรับตำราท่านว่าไว้ว่า มีหญิงสาวคนหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่ง ทำบุญแล้วปรารถนา เรื่องกิเลสตัณหา พอตายไปได้ไปเกิดเป็นสุนัขตัวเมีย ถึงเวลาก็ติดสัตว์ นี่คือปรารถนาในเรื่องกามารมณ์ ปรารถนาในเรื่องกิเลสตัณหา มันเป็นอย่างนั้น ให้เราปรารถนาในเรื่องของความพ้นทุกข์นะ ไปที่ไหนทำบุญที่ไหนก็ขอให้ข้าพเจ้าได้ไป ปฏิบัติไปถึงความพ้นทุกข์นะ นี่ปรารถนาเอาจริงๆแล้วมันก็คือการปฏิบัติของเราเองนั่นแหละ จะถึงหรือไม่ถึงมันก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเรา จะพ้นหรือไม่พ้นก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเรา แต่เบื้องต้นที่เรายังไม่ได้เบื่อในการตายการเกิดก็สร้างเอาทานศีลภาวนาเป็นปัจจัยนำหนุนส่งให้ไปสู่ สุคติได้นะ ทานก็คือการให้ ให้อะไรให้อภัยบ้างให้ธรรมบ้าง อาตมานี้อย่างเทศอยู่นี้ก็คือให้ธรรมะญาติโยม ให้ธรรมะผู้ที่ยังไม่รู้ คืออานิสงส์ของการฟังธรรมท่านว่าผู้ที่ไม่เคยฟังอาจจะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟัง ผู้ได้ฟังแล้วไม่เข้าใจชัดย่อมจะเข้าใจชัด บางคนสงสัยอาจจะบรรเทาความสงสัยเสียได้ บางคนเห็นผิดอยู่อาจจะเห็นถูกและ บรรเทาความสงสัย และทำจิตใจให้ผ่องใสให้สะอาดได้ เป็นต้น นี่คืออานิสงส์ของการฟังธรรม นี่ให้ธรรมะก็คือธรรมทาน ญาติโยมได้ฟังแล้วก็พูดต่อบอกต่อให้แก่เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ได้ทราบได้ทั่วกัน จากคนนั้นที่มีความชั่วเต็มหัวใจอาจจะกลับตัวเป็นคนดีได้ นี่ก็เป็นบุญสำหรับเราที่ได้ประกาศเผยแผ่ธรรมะออกไป จุดเทียนต่อเทียนต่อเล่มไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ ธรรมะของพระพุทธเจ้าจะได้คงอยู่นาน แต่ต้อง เผยแผ่ให้ถูกต้องว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร ไม่ใช่เผยแผ่ในสิ่งที่มันไม่เป็นสาระประโยชน์ เผยแผ่ในสิ่งที่งมงาย ต้องเผยแผ่ในสิ่งที่เป็นถูกต้อง เป็นธรรม เป็นสิ่งที่ถูกต้อง มีเหตุมีผล นี่เรียกว่าธรรมทาน อภัยทาน อภัยทานก็คือให้อภัย ให้อภัยคนอื่น ให้อภัยสัตว์อื่น ไม่ได้ไปฆ่าเขา ไม่ได้ไปเบียดเบียนเขา อย่างเช่นเขาฆ่าเราตีเราว่า เราก็ไม่ต้องว่าตอบ นี่เป็นเรื่องของเขา เขาว่าไปเรื่องของเขา กรรมของเขาจะได้รับของเขาเอง นั่นก็คือความทุกข์ใจ ความเดือดร้อนใจ ถ้าหากว่าเราไปโต้ตอบเขา มันก็เดือดร้อนของเราอีก ใจเราก็เดือดร้อน เราก็เป็นบาปทั้งสองฝ่าย เป็นอกุศลทั้งสองฝ่าย ฉะนั้น ให้อภัย นี่ เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็วัตถุทานก็คือการให้วัตถุสิ่งของทั้งหลาย ที่เรามีตามกำลังฐานะของตัว ให้ข้าวน้ำให้ข้าวปลาอาหารให้วัตถุข้าวของเงินทองแก่พระเจ้าพระสงฆ์แก่ บุคคลผู้ยากไร้ผู้ไม่มีอันจะกินเราก็ให้ไป ตามสมควรแก่ฐานะ ไม่ใช่ว่าเขามาขอเราจะหวง ไม่ต้องหวง ชีวิตของคนเราเนี่ย มันเกิดแล้วมันก็ตายไปในที่สุด เราเก็บอะไรไว้ไม่ได้ เราก็ต้องดูฐานะของตัวด้วย ดูควรให้ก็ให้ ไม่ควรให้ก็อนุโมทนาสาธุ ถ้าเราไม่มีจะกินก็ต้องอนุโมทนาไป แต่ถ้าหากว่ามีพอเหลือเฟือ ก็แจกจ่ายไปตามสิ่งที่ขาดเหลือ แจกจ่ายไปในที่ที่ขาดเหลือ บุคคลผู้ยากไร้อะไรนี่ก็เป็นบุญเหมือนกันนี่เรียกว่าวัตถุทาน สรุปรวมลงแล้วก็คือที่ใจ เป็นบุญหรือไม่เป็นบุญก็อยู่ที่ใจ ถ้าใจเราดีก็เป็นบุญขึ้นมา บุญคืออะไร บุญก็คือสิ่งที่ชำระสันดานของบุคคลให้สะอาดให้ ผ่องใสได้ นี่เรียกว่าบุญ นี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านมาตรัสรู้ กิจโฉ พุทธานุปโทการได้เกิดขึ้นของพระพุทธเจ้านี้ เป็นสิ่งที่ยากเป็นสิ่งที่ลำบากมาก แล้วกิจฉังสัทธัมมสวนัง การได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เป็นสิ่งที่ยากอีก เป็นลาภอันประเสริฐอีก เราได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าตรงๆนี่ก็เป็น อานิสงส์เป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับจิตใจของเรา ทั้งเราไม่ทันรู้ได้ยินพระสาวกได้ยินพระครูบาอาจารย์ได้พูดได้เทศน์ เราก็นำไปพิจารณา นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา กว่าเราจะได้ฟังธรรมนี้มันยาก ได้ฟังธรรมะที่ถูกต้องแล้วยิ่งยากไปใหญ่ ส่วนมากเราจะไปฟังในสิ่งที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อะไร ไปสิ่งที่มันสิ่งที่เพลิดเพลินสนุกสนาน เป็นธรรมแบบสนุกเพลิดเพลินสนุกสนานไม่มีสาระอะไร ทำให้จิตใจเราหลงมัวเมาไป แต่ถ้าหากว่าได้ยินธรรมะที่เป็นคติสอนใจมีเหตุมีผล สอนใจของเราทั้งหลายให้ จากความชั่วขึ้นไปสู่ความดีนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ท่านมาตรัสรู้นี้ กว่าท่านจะมาพิจารณาสอนนี้ ท่านก็คิดแล้วคิดอีกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้ามันเป็นสิ่งที่ละเอียด ใครจะฟังธรรมนั้น ต้องเป็นคนที่จิตใจที่สูงพอสมควร ท่านก็มาพิจารณาเรื่อยๆนะ ด้วยความเมตตา พรหมวิหารของท่านก็มาพิจารณา จิตใจของคนนี้มันมีหลายชั้นมีหลายภูมิ จิตใจ หลายชั้นหลายภูมิ เราต้องสอน เราต้องสอน บุคคลสอนได้ก็สอน บุคคลสอนไม่ได้ก็ไม่สอน สอนแล้ว นี่แหละท่านจึงว่าสัพพทานังธัมมทานังขินาติ การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ทำไมถึงว่าธรรมะ เป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ก็ว่าธรรมะนี้ชำระล้างจิตใจที่สิ่งสกปรกโสโครกในจิตใจของเราออกไป ให้สะอาดให้ผ่องใสได้ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ชนะการให้ทั้งปวง บุคคลนั้นจิตใจเศร้าหมองอยู่ จิตใจไม่สะอาดอยู่มาฟังธรรมะพุทธเจ้าชำระสิ่งเหล่านี้ออกไป จิตใจอาจจะถึงสุคติได้ถึงนิพพานได้ นี่แหละจึงว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด พวกเราทั้งหลายได้ฟังธรรมนั้นแล้วได้สวดมนต์นั้นแล้วได้สอนตัวเองนั้นแล้ว จงนำไปพิจารณาใคร่ครวญ สวดมนต์แล้ว ฟังธรรมแล้วจงนำไปใคร่ครวญพิจารณาหาเหตุหาผล ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอย่างไรมีเหตุมีผลไหมเป็นความจริงไหม ท่านว่าไม่ให้เชื่อ เอหิปัสสิโกเธอจงมาลองดูเถิด ทำดีดูมันจะดีไหม ทำชั่วดูมันจะชั่วไหม เราทำบุญให้ทานอย่างเช่นเนี่ย ยกตัวอย่างทำบุญให้ทาน เราให้แล้วจิตใจเราเป็นไง เรามีความสุขนั่นก็คือบุญเกิดขึ้นในจิตใจของเราแล้ว ชำระสะสางสิ่งที่เป็นอกุศลออกแล้ว บุญก็เกิดขึ้นแทนที่ ทำความชั่วล่ะจะให้ผลอย่างที่ว่าไหม ทำความชั่วลงไปตบตีคนอื่นต่อยคนอื่นสิเขาจะยกมือไหว้ไหม หรือว่าเขาจะตบตีแทน ตบตีตอบ นี่คือเหตุผล ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นี่แหละผู้มีปัญญาควรพิจารณา พุทธญาณว่าโยจวัติตังชีเวทุปัญโยสมาหิโตเอกหังชีวิตังเสโย ปัญญวันตัสสะชายิโน ผู้ใดมีปัญญาสามีใจไม่มั่นคงพึงเป็นอยู่ตั้ง100 ปี ผู้ใดมีปัญญาเพ่งพินิจมีชีวิตเพียงวันเดียวประเสริฐกว่า ถ้าหากมีปัญญามีสติมีปัญญาแม้เพียงราตรีเดียวประเสริฐกว่าคนที่มีอายุ100 ปีก็ไม่มีสติ คนที่เกิดมาตั้งแต่น้อยจนเฒ่าจนแก่จนตายไป ที่ไม่รู้จักศีลจักธรรม ก็ไม่มีความประเสริฐอะไร เท่าบุคคลที่เป็นอยู่เพียงราตรีเดียว อย่างเช่นเรามารักษาศีล8ราตรีเดียวเนี่ยประเสริฐกว่าคนที่มีอายุ100 ปีที่ไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีบุญกุศล ตั้งแต่เกิดมาจนตายไปเปล่า ไม่มี ความรู้ ไม่มีปัญญา นี่คือเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นบุคคลที่มีปัญญา แล้วหลักใหญ่ของพุทธเจ้าว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็คือเรื่องผลของกรรมนั่นเอง ใครทำกรรมอันใดไว้ ก็เป็น สิ่งที่จะต้องได้รับ ไม่ว่าทำดีทำชั่ว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นี่แหละหลักที่ท่านสอน ฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านมาประกาศธรรมะ ท่านไม่ได้บอกเรา ท่านไม่ได้บังคับเรา ให้ไปสวรรค์ หรือให้ไปนรก แต่จะไปที่ไหนนั้น จะไปนรกหรือสวรรค์ หรือสุคติหรือทุคตินั้น ขึ้นอยู่กับ จิตใจของ พวกเราทั้งหลายได้ จะกระทำบำเพ็ญจะเลือกเอาเอง ชีวิตของเรานี้ เหลือน้อยนัก ควรพิจารณาเราจะทำอย่างไรเราจะทำอะไรเข้าสู่จิตใจของเรานะถ้าเราไม่มีวัตถุทานเราก็มาสวดมนต์ไหว้พระนี่เป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดมารักษาศีลแปดนี่ มีศีลเพียงราตรีเดียว อานิสงส์มากกว่าให้ทานเป็นร้อยๆปี แบ่งเวลามาเฒ่าแก่มาไม่ได้เดินไม่ได้ก็มาไม่ได้ จริงอยู่ว่าบุญอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ว่าวัดเป็นสถานที่อภัยทานเป็นสถานที่สงบเงียบเป็นสถานที่สัปปายะเราเข้ามาแล้วเราก็มีความสุขความเจริญเอื้อในการปฏิบัติธรรมใจเราก็มีความสุขความเจริญมีกุศลที่สูงขึ้น นี่แหละญาติโยมทั้งหลายอาตมาได้พูดธรรมะไป ก็ ให้นำไปพิจารณา ว่าผิดถูกประการใด สุดท้าย ด้วยอานิสงส์ ของเราทั้งหลายที่ได้กระทำบำเพ็ญมาบุญกุศลที่เราได้ปฏิบัติมา และศีลของเรา ได้รักษามาพร้อมด้วยอานิสงส์ของ อำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บุญกุศลทั้งหลายที่เราได้กระทำบำเพ็ญมาขอให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญ